สวัสดีครับนี่ครับวันนี้เรามาแบ่งปันชุดทำกินในชุดเลี่ยมทองนะครับทั้งหมดมีทั้งหมดพระเลี่ยมทองทั้งหมด56องค์นะครับนี่นะครับ แต่ผมบอกก่อนอาจจะไม่แท้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าเป็นทองแท้ทั้งหมดแต่ว่าพระอาจจะไม่แท้มีเก็บบนแท้บ้างนะครับแต่อันนี้ โบราณนะครับพ่อแดงพ่อเจริญนะครับก็คือพระแท้ก็เยอะครับก็มีเก๊บ้างอะไรบ้างที่ผมไปช่วยชาวบ้านเช่ามาบางทีช่วยค่าทองมาอะไรมานะครับ ก็เยอะครับนี่อย่างเงี้ยพ่อสุดเนี่ยซื้อมา 8,500 อย่างนี้แท้ดูง่ายนะครับนี่ก็พ่อสุดแถมนี้ทองหนาด้วย นี่นะครับ อุ้ยทองดีครับนี่พ่อพระใสครับ พระก็ 6-7 พันทองก็ประมาณ 8-9 พันตอนนี้ทองบาทละ 40,000 กว่าบาทนะครับ ชุดนี้ใครสนใจนะครับผมเอา 400,000 แล้วกันทั้งประมาณ56 องค์ครับเนี่ยเอา 400,000 บาทนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาแต่ผมทิ้งเบอร์โทรไว้แล้วกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแบ่งปันชุดทำกินในชุดเลี่ยมทองนะครับ นี่นะให้ดู นี่ครับประมาณนี้นะครับ56ชิ้นนะครับ โอ้โหดูดิ ตัวเบลเลอร์เลยเห็นปะ นี่ โอ้โหเป็นไงครับ ทั้งหมด56องค์นะครับ อะไรตั้งหนาด้วยผมซื้อไว้นะครับแล้วก็จะส่งการแล้วก็เลยมาแบ่งปันพี่ FC นะครับทั้ง ทุกๆช่องทางของผมนะครับก็เอา 400,000 บาทนะครับ56องค์ มาแล้วก็ต่อไปมาเป็นรายการเป็นชิ้นนะครับอันนี้ก็ซื้อไว้ก็ติดมือก็เยอะซื้อราคาแบบว่า ล้นแวร์เลยนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมาแบ่งปันพี่ FC แล้วกันเดี๋ยวขาดทุนให้แล้วกันสงกรานต์นะครับก็เนี่ยเหรียญเสมาปุทิมเนี่ยเหรียญนี้ซื้อมาเหรียญละ 150,000นะครับเนี่ย3เหรียญนะ ซื้อมาเหรียญละ 150,000นะครับไม่ใช่อันนี้เหรียญละ 150,000ซื้อมาอันนี้ซื้อมา175,000ครับแล้วก็คู่นี้ซื้อมา 130,000เนี่ยต้นทุนมัน 593,000นะครับ ใครเอานะสำหรับพี่ FC นะครับอันนี้ผมประกัน ผ่าแท้และทองให้นะครับคือเอา 570,000แล้วกันครับนี่ ขาดทุนให้ 23,000นะครับนี่นะครับดูทองนะ อลังการงานสร้างครับอันนี้เป็นเสมาหลวงปู่ทิมโค้ดอุนะครับอันนี้โค้ดนะเต็มใบนะครับตลับ22กรัมเกือบ23กรัมแล้วกันตอนนี้ทองก็ตลับประมาณ 50,000 แล้วครับอันนี้โค้ดอุนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ห่วงเชื่อมนะครับปู่ทิม2เหรียญนะครับพอขีดนะครับ แล้วก็อันนี้ใครเอานะผมเอา 500,000 570,000นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับนี่พิมพ์เส้นได้100 ปีนะครับตลับน่าจะประมาณ 50,000 60,000นะครับก็องค์นี้เอา 100,000 บาทแล้วกันครับ น่าจะซื้อมา 120,000มั้งนี่ครับ แล้วก็หลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่อกันวัดพญาปี07นะครับตลับทอง1ใบตลับน่าจะ9กรัม10กรัมหรือ10กรัมยิ่งที่จะจำไม่ได้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์ก็ได้ผมเอา 32,000นะครับ เหรียญเจริญพรลงยาแดงเนื้อทองคำนะครับ8รอบนะครับหลวงพ่อสายเอา พระรวมทองก็26กรัมเอา 75,000แล้วกันครับนี่หลวงพ่อสาย8รอบนะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่น7เอา 40,000แล้วกันครับพร้อมทองนะครับรุ่น7อาจารย์ฟั่นรุ่น7ครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับเอา 40,000อ่ะ วอตันครับ05ปุทวดนะครับเอา พร้อมทองเอา 25,000แล้วกันราคาแบบอันนี้แบ่งปันทำกินเลยนะ โสธรครับโสธรคู่นี้เอา 260,000แล้วกันครับนี่ โสธรอันนี้เป็นตลับทำมา 80,000 บาทครับเป็นตลับฝังเพชรแท้นะครับเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมทองคำแล้วก็โสธรนะครับโสธรเล็กนะครับ80 ปีกรมตำรวจเนื้อทองคำคู่นี้เอา 260,000นะครับ แล้วก็ชุดปิดตาหลวงปู่โต๊ะนี่ครับเขาเรียกปิดตาข้าวตอกแตกหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ3ชิ้นนี้เอา 40,000แล้วกันนะมีทองมีอะไรด้วยนะครับเนี่ยเอา 40,000นะครับ 40,000 บาทนะครับ แล้วก็อ่ะนี่ครับหลวงปู่โต๊ะนี่เนื้อผงคู่นี้เอา 12,000แล้วกันนี่ คู่นี้ครับเอา 12,000 บาทนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ แล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณนะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีปี45นะครับเป็นเนื้อตะกั่วกับเนื้อทองแดงคู่นี้เอา 30,000แล้วกันครับ นี่ขาดทุนทุกองค์เลยเนี่ย <laughs> แต่ว่าขายสงกรานต์ครับสงกรานต์ขายให้อ่ะไม่เป็นไร แล้วก็หลวงพ่ออีปี12515ครับอาปาก้าชุบนิกเกิลสวยปิ๊งครับสวยแชมป์ประกวดได้เลยเอา 8,000 แล้วกันครับ 8,000 บาทเลี่ยมทองนะครับ อันนี้เป็นปิดตาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับก็ตลับ1ใบ เอา 30,000แล้วกันครับนี่ 30,000 ไม่น่าจะซื้อมา 38,000 หรือ 40,000 นะจำไม่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้แพะครับนี่อันนี้ไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะจำไม่ได้เอา ซื้อมา 30,000 เอา 22,000แล้วกันเนี่ยครับ 22,000อันนี้พ่อเงินปืนแตกครับพร้อมทองเอา 13,000ครับ รุ่นปืนแตกเอา 13,000อันนี้หลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่ครับอันนี้เอา 15,000ครับทองตีเกลียว แล้วก็ชุดปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดสาราคืนครับ3องค์นี้เอา 50,000แล้วกันครับ3องค์นี้เอา 50,000 บาทนะครับ ออกวัดสาราคืนทั้งหมดครับอันนี้ก็จะปิดตาตุ๊กตาเล็ก อันนี้ปิดตากระหนกข้างนะครับวัดสาราคืนอันนี้ปิดตาตุ๊กตาใหญ่ฐานสูงมีตะกรุดนะครับนี่เนื้อใบลานนะครับ แล้วก็ พ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับนี่คู่นี้รุ่นแรกนะครับเอา 27,000นะรุ่นแรกเอา 27,000ครับ 27,000รุ่นแรกนะกระไหลทองกับทองแดง นี่พระพัดเนื้อเงินหน้ากากทองนะครับเอา 15,000นี่ 15,000นะครับ ตะกรุดอันนี้น่าจะเป็นของหลวงปู่สวงนะครับหลวงปู่สวงอันนี้เอา15,000แล้วกันครับ15,000แล้วก็ลูกอมน่าจะเป็นพ่อดิ่งวังวัวเอา17,000แล้วกันครับเลี่ยมทอง3ห่วงนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับหมดแล้ว พี่ๆท่านใดสนใจจะแบ่งปันหรือจะสนใจที่ผมแนะนำไปก็ติดต่อเข้ามาได้แล้วกันนะครับก็ไม่รู้จะ แบ่งปันยังไงก็เลยถ่ายวิดีโอแบ่งปันให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านแล้วกันเผื่อใครมีมุมไปทำกินก็ไปเลยใครสนใจแล้วก็ติดต่อเบอร์โทรเข้ามาแล้วกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ